อ่าตอนนี้นะครับ ลุงเขาเอาพ่อพันธุ์มาแล้วนะครับ พ่อพันธุ์ของลุงนะครับ มีหลายตัวนะครับ ตัวนี้เป็นชาเล่ผสมบราห์มันนะครับ ตัวนี้นะครับใหญ่หนามากเลยครับ น่าจะประมาณหกปีแล้วนะครับ ดูเขาเขานะครับ แล้วจากลักษณะของเขานะครับ เป็นโครงที่ใหญ่และสูงมากนะครับ กล้ามขาโตมากเลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับอ่าไม่ต่ำกว่าประมาณแปดร้อยกิโลนะครับ นี้ถือว่าตัวโตนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ อ่าสายตาเขาเอาเรื่องกันนะครับ น่าจะดุมากนะครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ อีกที่หนึ่งของของลุงนะครับ ตอนเช้าลุงจะมาปล่อยให้กินหญ้านะครับ ดูนะครับ เขาสูงมากนะครับ ประมาณร้อยด้านท้ายประมาณร้อยหกสิบบวกได้ได้อยู่นะครับ ผมผมสูงประมาณร้อยแปดสิบหกนะครับ น่าจะประมาณร้อยหกสิบบวกได้อยู่ครับ ตัวนี้นะครับ มันคล้ายๆวัว ตัวนี้ครับคล้ายๆวัวของผมเลยนะครับ เป็นบราห์มันผสมชาเล่เหมือนกันของผมครับ เดี๋ยวมาดูแม่พันธุ์ที่ลุงย้ายมาจากที่นู่นกันนะครับ เป็นชาเล่นะครับกับบราห์มันนะครับ แม่นี้นะครับท้องแก่นะครับ ใกล้เกิดแล้วนะครับ แต่ผอมหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวัวฝูงนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปล่อยให้กินหญ้านะครับค่อนข้างจะผอมมากเลยนะครับวัวตัวนี้นะครับ วัวตัวนี้นะครับ ประมาณบั้นท้ายประมาณอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นบราห์มันผสมนะครับ ผมไม่รู้ว่าท้องกับพ่อคุมฝูงตัวไหนนะครับ เพราะว่าลูกของลุงมีหลายตัวนะครับ พ่อคุมฝูงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นบราห์มันขาวนะครับบราห์มันมุกนะครับ หลายตัวเลยนะครับ นี่ แม่ตัวนี้นะครับก็แก่เหมือนกันนะครับ เขาแหลมเลยครับ น่าจะท้องหมดแล้วนะครับ ของวัวของลุงนะครับ ส่วนมากลุงจะเลี้ยงเน้นเป็นบราห์มันผสมนะครับ เป็นไทยใหญ่วัวตัวกระดูกของลุงนะครับ จะเป็นอ่าไทยใหญ่ผสมบราห์มันนะครับ จะไม่ใช่บราห์มันเลือดสูงนะครับ จะเป็นไทยใหญ่นะครับ แล้วก็เอามาบราห์มันมาผสมนะครับ ก็เลยเกิดเป็นบราห์มันกับไทยใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไทยใหญ่ไม่มีดือนะครับ ผสมบราห์มันนะครับไม่มีดือนะครับ ไทยใหญ่ตัวนี้นะครับ โครงเขาใหญ่มากเลยนะครับ สูงมากครับ ประมาณท้ายประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าตัวโตอยู่นะครับ ไทยใหญ่ แต่ไม่มีดือนะครับ ตัวนี้ผสมบิ๊กมาสเตอร์นะครับ นี่ครับบิ๊กมาสเตอร์ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะหนานะครับ ใหญ่มากกระโหลกเขาใหญ่มากนะครับ ออกมาแดงเลยนะครับ บั้นท้ายก้นนะครับ จะใหญ่นะครับ ตัวนี้ครับ ใหญ่มากเลยนะครับกระโหลกเขายืดหนาจะใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่สวยเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เป็นตัวผู้นะครับ ไม่ใช่ตัวเมียนะครับ ไม่สามารถอ่าทำพันธุ์ได้แล้วนะครับ แต่น่าน่าจะเป็นพ่อคุมฝูงมากกว่านะครับ ตัวนี้ของลุงนะครับ ก้นบั้นท้ายใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่เราน่าจะขายตอนนี้น่าจะประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ตัวตัวน้อยนะครับ มันแล้วแต่ช่วงราคาของของวัวขาขึ้นขาลงนะครับ ถ้า ถ้าราคาวัวขึ้นก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ถ้าราคาวัวลง ก็จะถูกหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้วัวตัวผู้ขายไม่ค่อยได้นะครับ เอ่อช่วงนี้วัวตัวผู้จะราคาถูกหน่อยนะครับ จะถูกลงมานะครับ เกษตรกรที่เลี้ยงตัวผู้ก็ขายก็ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นวัวที่เลือดสูงจริง ๆนะครับ จะ ขายยากมากเลยนะครับ ตัวผู้ตัวนี้ตอนนี้นะครับ ลุงจะขายวัวนะครับ ประมาณได้ประมาณสี่ห้าแสนต่อปีนะครับ บางปีนะครับ ลุงก็ไม่ได้ขายครับเอาเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ รอให้มันตัวโต ให้มากๆแล้วก็ค่อยขายนะครับนี่ลูกวัวครับส่วนมากจะเป็นบราห์มันนะครับ ชาเล่ครับเป็นพันธุ์ ชาเล่บราห์มันไทยใหญ่นะครับผสมกันสามอย่างนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับ ตัวน้อยนะครับ ค่อนข้างจะเลือดจะดีหน่อยค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นไทยใหญ่นะครับ ผสมชาเล่ ตัวนี้ก็เจ็บตานะครับ ตัวนี้เจ็บตานะครับ นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ลุงก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ลุงก็สร้างมา ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริงๆนะครับ เมื่อก่อนทำสวนเลี้ยงวัว แนะนำนะครับเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับ หลายๆคนนะครับ เลี้ยงวัวแล้วเกิดรายได้จริงนะครับ วัวนี่เป็นสิ่งที่ลงทุน ไม่เยอะนะครับ คือวัวกินหญ้านะครับ เราจะเสริมอาหารไปบางครั้งนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เลี้ยงง่ายนะครับ ทนต่อโรคนะครับ ถ้าเราทำวัคซีนสม่ำเสมอนะครับ มันจะไม่เกิดโรคนะครับ ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ผมจะแนะนำให้เลี้ยงตัวเมียเนาะ ถ้ามือใหม่นะครับจะเลี้ยงตัวผู้นะครับ ถ้าเลี้ยงตัวผู้นะครับ มันจะไม่ให้ลูกนะครับ แล้วมันจะไม่แพร่นะครับ ไม่แพร่ไม่เกิดลูกเกิดหลานให้เรานะครับ แต่ถ้าใหม่ๆนะครับ ถ้ามือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้เลี้ยงตัวเมียนะครับ จะให้ลูกนะครับ วันนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปผมนะครับ ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ